สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนี่กำลังแต่งตัวเพื่อที่จะเตรียมไปรับวัคซีนเข็มที่2ของนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการฉีดแบบไขว้นะ เพราะว่าเข็มแรกนี้รับซีโนแวคไปนะคะ วันนี้นี่ก็จะได้แอสตราเซเนกานะคะ ตามใบนัดนี่นะคะ ตามใบนัดเลย ประมาณนี้นะคะ ก็กำลังแต่งตัวอยู่ซึ่งจริงๆอะสีปากอะจริงๆอะเข้มกว่านี้นะคะ แล้วก็สีสวยมากก็คือตัวนี้ค่ะ ซุปเปอร์มัม ซุปเปอร์มัมนะคะ Liquid Lipstick สีนี้ค่ะ นี่ คราวที่แล้วที่นี้ได้ unbox กล่องของกล่องสุ่มซุปเปอร์มัมในราคา 199 บาท ก็ได้ลิปสติกตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งสีสวยมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนสำหรับวันนี้นะคะ ไม่ได้ฉีดที่โรงพยาบาล เนื่องจากว่าช่วงนี้ที่นี่นะคะ ฝนฟ้าค่อนข้างจะตกบ่อยนะคะ แล้วก็มาแบบคาดเดาไม่ได้เนาะนึกอยากจะตกก็ตก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนนะคะ จากสถานที่ที่โรงพยาบาลที่เป็นแค่แบบเต็นท์นะคะ ให้คนเข้าไปนั่งรอในนั้นนะคะ ก็เปลี่ยนให้เป็นสถานที่ที่กว้างขวางใหญ่กว่า แล้วก็มีหลังคาที่เป็นหลังคาเหล็กตั้งมั่นคงถาวรนะคะ ก็คือตรงลานข้างหน้าของ ตลาดสดใหญ่ๆเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากโรงพยาบาลห่างกันแค่นิดเดียวประมาณ 250 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็วันนี้จะเปลี่ยนไปฉีดตรงนั้นแทนนะคะ เดี๋ยวจัดเตรียมตัวเหมือนเดิม ก็คือว่าใส่เสื้อผ้าที่ เราจะถลกแขนขึ้นง่ายๆนะคะ แล้วก็เอากระเป๋าที่เป็นกระเป๋า สามารถที่จะไปซักได้นะคะ ไปจะไม่เอากระเป๋าที่ใช้ประจำไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการปนเปื้อนเชื้อโรคไม่รู้ว่าถูกใครบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่จะใส่ไปรวมถึงกระเป๋าด้วยเนี่ย จะใช้เป็นกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าผ้าที่เราจะสามารถซักได้ค่ะ ทุกคนกลับมาก็ซักเลยนะ แล้วก็อย่าลืมหน้ากากอนามัย อย่าลืมใบนัดตรวจนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะ ปากกา จริงๆรอบนี้อาจจะไม่ได้ใช้ปากกาอะไรมากมายนะคะ แค่โชว์ใบนี้นะคะ ตามที่พยาบาลนัดไว้เนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ แต่ว่าปากกาเนี่ยเราก็จะต้องติดไปเหมือนกัน เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการประเมินอีก คราวที่แล้วก็ประเมินนะว่าหลังที่ฉีดเสร็จแล้วนะคะ 30 นาทีแล้วมีอาการอะไรยังไงบ้างนะคะ เราก็ติ๊กติ๊กติ๊กนะคะ มีเอกสารให้ติ๊ก ซึ่งคราวนี้มันก็อาจจะมีให้ติ๊กอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยปากกาเนี่ยก็จะต้องเตรียมไปเหมือนเดิมนะคะ งั้นเดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้านู้นเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนนะคะ เพราะว่าอาจจะรบกวนบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะไม่อยากให้เห็นหน้า เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย นี้จะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ว่าเข็ม2ที่เป็น แอสตราเซเนกา ของนี้เนี่ยฉีดเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ มีอาการข้างเคียงยังไงบ้างค่ะ มาถึงที่ฉีดแล้วนะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบว่า โกดังไม่ใช่โกดังหมายถึงว่าเขาเป็นตลาดสดนะคะแล้วก็มีแบบว่าอาคารอะไรอย่างเงี้ย มันคงถาวรนะเมื่อกี้ก่อนมาก็ฝนตกนิดนึงนะคะแต่ตอนนี้หยุดตกแล้วนะเดี๋ยวไปดูคิวข้างในก่อนนะคะว่ายังคิวเยอะไหมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเข็มหนึ่งคนที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะฉีดเข็มหนึ่งก็มารวมกันที่นี่คนที่คิวนัดเข็มสองก็มารวมกันที่นี่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะคนเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนค่ะ อันนี้มารอบสองนะคะก็จะต้องเขียนกรอกแบบฟอร์มแบบเดิมนะคะดังนั้นปากกาสำคัญมากต้องกรอกแบบเดิมเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเข็ม2เป็นแอสตราเซเนกานะคะตอนนี้กำลังนั่งรอดูอาการนะคะอยู่เต็นท์รอดูอาการนะคะ30นาทีถ้าไม่มีอะไรผิดปกติก็กลับบ้านได้นะคะเหมือนกับเข็มที่แรกนะคะแล้วก็แจกน้ำด้วยเหมือนเดิมนะคะ กลับมาแล้วนะคะเปลี่ยนชุดอาบน้ำสระผมใหม่เรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นรองพื้นของ Maybelline Fit Me นะคะแต่ว่าตอนที่นี้ไปฉีด เมื่อเช้านี้นะคะที่เป็นชุดเสื้อสีน้ำเงินเข้มนะคะชุดที่ไปฉีดยานี้ใช้ของศรีจันทร์รองพื้นศรีจันทร์ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยตัว Maybelline Fit Me น่ะเขาจะเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ให้ความเป็นผิวธรรมชาติที่แบบไม่หนาจนเกินไปปกปิดพอสมควรไม่ได้ถึงกับว่า ปิดได้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าตัวศรีจันทร์นะคะเขาจะมีความปกปิดได้มีเม็ดสีพิกเมนต์ที่ค่อนข้างหนากว่านะคะปกปิดได้ดีกว่าแต่ก็ดูหนานิดนึงหนากว่า Maybelline นิดนึงนะคะแล้วก็ความที่ มันปกปิดดีอ่ะมันทำให้ เราแทบจะไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยก็ได้สำหรับหน้าที่แบบไม่ได้มี รอยดำรอยแดงอะไรที่แบบหนักหนาขนาดนั้นนะคะแต่สำหรับนี้น่ะตัวเนี้ยเขาจะค่อนข้างเกลี่ยยากเนื่องจากเขาเป็นเนื้อ matte นะคะค่อนข้างจะเกลี่ยยากคือมันจะหนึบไปกับผิวนิดนึงนะเกลี่ยยากความรู้สึกแบบนั้นถ้าสมมติว่าชอบนะใช้ใน everyday look อะนี้ชอบตัว Maybelline Fit Me มากกว่าเพราะว่าเขาเกลี่ยง่ายแล้วก็มันบางเบา ใช้ได้ทุกๆวันแต่ถ้าออกงานก็คือต้องให้ศรีจันทร์นะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะคะว่าหลังฉีดเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะมาคุยกันต่อนะคะในเรื่องของการไปฉีดวัคซีนเข็มที่2วันนี้นะคะก็วันนี้รอคิวไม่นานแต่ตอนไปถึงเนี่ยคนค่อนข้างเยอะอย่างที่เห็นเลยนะคะในคลิปวิดีโอที่นี้ถ่ายมานะคนค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอเราผ่านจุดที่ตรวจเอกสารมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะกลับมานั่งที่คิวสำหรับรอฉีดนะคะก็คนเริ่มซาแล้วนะคะก็ ช่วงที่นี้ไปประมาณ 10:30 นะคะ คนก็เริ่มซาแล้ว แล้วก็ตอนรอคิวฉีดก็คือไม่นานนะคะ ส่วนการฉีดแอสตรานะคะ ก็คือ ไม่เจ็บเลยอะทุกคน คือเข็มแรกอะค่อนข้างเจ็บ เพราะว่าคุณพี่พยาบาลอะ เขาค่อยๆแบบใส่เข็มเข้าไป ค่อยๆปล่อยยา รู้สึกว่านานมากเลยอะกว่าจะถอนเข็มออกมา แต่ว่าอันเนี้ยฉีดกับคุณป้าพยาบาลนะมีอายุนิดนึง คือนั่ง คือตูดแตะเก้าอี้นะคะ ยังไม่ทันจะทำใจเลย คือป้าจิ้มปุ๊บ แล้วก็เสร็จเลยภายใน2วินาที คือไวมาก ยังไม่ทันทำใจอะไรเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เสร็จปุ๊บเรียบร้อยก็จะเข้ามาที่เต็นท์ของการนั่งรอดูอาการ 30 นาทีนะคะ นี่ฉีดประมาณ 11:03 นาที ก็จะได้กลับออกมาตอน 11:33 นาทีนะคะ ก็ ไม่มีอาการอะไรเลย รับขวดน้ำมา จิบน้ำเรื่อยๆระหว่างนั่งรอนะคะ ก็ไม่ได้มีอาการอะไรเลยค่ะ กลับมาบ้านก็ยังไม่มีอาการ ตอนนี้ฉีดมาประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆแล้วนะคะ ไม่ปวดแขนอย่างที่ทุกคนเป็นนะ ตอนนี้ยังไม่ปวดแขน คือยังไม่เป็นไรเลย แต่รู้สึกว่าเจ็บที่ฉีดนิดหน่อย นิดเดียวนิดเดียว คือรู้สึกแค่ว่า ก็มันเจ็บตามธรรมดาเวลามีอะไรมาจิ้มแขนแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีการปวดแขนหรืออะไรเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการอะไรเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าหลายๆคนจะบอกว่าประมาณค่ำๆหรือว่าใกล้ๆ 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยจะเป็นนะ ซึ่งตอนนี้ก็คือ มีพาราติดบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ยารักษาโรคนี่คือมีเตรียมพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวนี้จะไป เปิดร้าน แต่ว่าหลังจากที่กลับมาคืนนี้สระผมใหม่ อาบน้ำใหม่ เปลี่ยนชุดใหม่เรียบร้อยนะคะ เตรียมที่จะไปแพ็คของให้ ลูกค้าทุกคนที่สั่งของกับคิมออนไลน์ช้อปปิ้งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเปิดร้าน แล้วก็พอตอนเย็นเนี่ยอาจจะปิดร้านเร็วกว่าปกตินิดนึง หรือว่าพอเริ่มมีอาการเนี่ยก็คือจะปิดร้านแล้วก็จะกลับมาบ้านพักผ่อนเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้มาอัปเดตอีกที ถ้ามีโอกาสนะคะ ตอนที่อาการมันเริ่มมาเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตอนนี้นะคะ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือ ฉีดยามาแล้วทั้งหมด 8 ชั่วโมงครึ่งนะคะ 36.5 ค่ะ ทุกคนเห็นไหม 36.5 นะคะ ก็ยังไม่ได้มีไข้ ยังไม่ได้มีไข้นะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่า ขอบตามันมีความอุ่นๆมากกว่าปกติ แล้วก็ ตัวก็อุ่นๆมากกว่าปกติ แต่ว่า ยังไม่มีไข้ค่ะ ยังไม่มีไข้ ยังไม่ปวดตัว ไม่ปวดแขนด้วย ไม่เป็นไรเลย มีปวดที่ฉีดบ้างนิดหน่อยนิดเดียวนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นอาการของคนที่เวลาไปฉีดยามันก็จะเจ็บที่ฉีดบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีอะไรมาจิ้มแขนมันก็จะเจ็บเป็นปกติ แต่ไม่ได้ปวด ไม่ได้เป็นลูกเลย ไม่ได้บวมนะคะ เป็นปกติมากๆ ให้กำลังใจแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเป็นยังไง ยาพารายังไม่ได้กินนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะลองฟีล สักหน่อยว่า มันจะเป็นยังไง มันจะรู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวไม่ไหวแล้วก็จะกินยาพาราค่ะทุกคน